ก็ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับบาร์เกมเมอร์กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมา พาชมแมปที่บ้านผมนะครับ นะแต่ว่าผมไม่ได้ทำลง YouTube เอาละครับไปดูกันเลยครับ นี่คือในบ้านของผมนะ เนี่ยบ้านของผม จะเกาะยัง จุดเกาะหนังอยู่นะครับ นี่คือบ้านผมนะครับ นี่ด้านบนก็จะเป็น ไอสัตว์ มือมันใช่ไหม ด้านบนก็จะเป็น ที่เอนชาร์ตนะครับ นู่นครับฟาร์มวัวของผมครับ นี่คือฟาร์มข้าวนะ คลิปนี้ขอสั้นๆนะครับแค่นี้ครับสวยมากครับ นี่คือฟาร์ม sugar cane หรือว่าความอ้อยนั่นเองครับ ยาวไปนู่นครับนู่นครับ นู่นเลยครับ เอาละครับนี่ก็คือต้นไม้สวยไหมครับ นี่คือ ผม ทำเล่นๆนะครับความสวยงามตอนนั้น เห็น เอาละครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอไปด้วย หัว นี่ครับทางเดินครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยครับ กระโดดไปยิงยิงเลยยิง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  แล้วนี่มาจากไหน ไอ้นี้นะครับทำ ไม่ได้คิดทำอะไรเลยนะครับ ปักทอดก่อนนะครับ จัดไปเลยครับ ทำอะไรดีนะครับ บอกแล้วคลิปนี้สั้นๆนะครับ ขอกลับไปครับฝานก่อนดีกว่าครับ ผมขอทำคลิปแค่คลิปเดียวนะครับสำหรับแบบนี้ครับเดี๋ยวผมค่อย เอาชีวิตรอดแบบใหม่นะครับ แบบนี้ก็สร้างเล่นๆนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับน่าเบื่อ เอาหนึ่งสองสาม เก็บนี่ไปครับ ลบตัวใช่ไหม ครับ ฟาดมา โอเทนแค่นี้เลย ก็ขอตัดไม้ก่อนนะครับเพื่อทำอะไรเพิ่มเติมครับ นี่ครับตัด ไม้ครับ ขอถ่ายสัก5 นาทีพอนะครับผมจะ เร็วไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ จบคลิปเร็วไปหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าเสียงผมเบาก็ขออภัยด้วยครับ ขออภัยเยอะนะครับ เพราะว่าแม่ พ่อ แล้วก็น้าอยู่ด้านนอกนะครับพูดอะไรกันอยู่ไม่รู้นะครับ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับ นี่สวยนะครับไปตัดดีกว่าครับ โอเคครับไปตัดด้านนู้นครับ ตัดเลยครับ ตัดไม้มา ไอสัตว์ โอ้โหไม้เยอะ ต้นนี้ไม้เยอะครับไม้เยอะไม้เยอะ เยอะดีครับเยอะดี แต่ตัดยากด้วย ขอ บล็อกมานะครับบล็อกมาเนี่ย ต่อขึ้นไปแล้วก็ขุดนะครับ วะหรือว่าเสียงกูเบาเกินไปวะ ขอไปนะครับเนี่ยที่ผมพูดไปครับ มันชินปากครับ เพราะว่าผมทำเสียง ใหญ่ๆคงจะคลิปจะไม่สนุกนะครับ ต้องทำเสียงแหลมๆครับ คลิปนี้จะไม่ตัดต่อเลยครับนะครับผมไม่ตัดต่อครับแน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ4 นาทีแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเอเวนแอปเปิ้ล ตัด ถึงไม่เอ่ยตัดถึงไม่เอ่ย ไม่ถึงนะครับ เอา1บล็อก ตัด โอเคโอเคหรือยัง โอเค โอเค ไปหาแอปเปิ้ล ทำไม โอ้โหแอปเปิ้ลเยอะครับแอปเปิ้ล ไปที่ฟาร์มวัวของเรากันดีกว่าครับ นะ วัวของผม น่ารักทุกตัวใช่ไหมโอ้โห คุณลงมาทำไมเนี่ยไอสัตว์ ลบไป ไอสัตว์ โอ้ ฆ่าหัวตัวเองสิ วัวอย่าทะลักออกมานะ ทะลักออกมานี่ทีกูร้องเลยนะ ความข้าวกูพังกูร้องเลยนะ ไอ้สัตว์ โอ้โห ถ้าถามว่านี่คืออะไรครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมถามว่า ตั้งไปแบบนั้นเลย ไม่รู้ว่าจะทำอะไรครับ ก็ตั้งไปแบบนั้นเลยครับ ท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดินชมแมปไปนะครับ แมปก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรสวยงามประการตานะครับ เดินเว้นที่ชาร์จแล้ว โอ้ ทุบทำไมเนี่ย เดี๋ยวรีวิวก็ลด ขึ้นไปยืนบนต้นไม้ดีกว่า แล้วก็คำสั่ง เดี๋ยวผมขอดูเปิดโหมดอะไรอยู่นะครับ easy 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 สำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เมื่อกด subscribe เสร็จ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ ก็คงจบเพียงแค่นี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า